ก็ดีใจมากนะคะ มันเหมือนการปลดล็อกนะคะ เพราะว่าแมตช์แรกที่เราแพ้มาเลเซียนะก็ทุกคนก็จิตตกแล้วก็เสียใจ และมาวันนี้ก็ปลดล็อกโดยการที่ว่าถึงแม้จะไม่มีโจนาธานเข็มดี หรือว่าวิลเลียมนะคะ แต่ก็สามารถเล่นเอาชนะสิงคโปร์ได้ ห้าศูนย์ ต้องขอขอบคุณนะคะ เอ่อ เอ่อผู้เล่นคนสองนะคะ แฟนบอลชาวไทยนะคะ ที่ให้โอกาสและก็ให้กำลังใจนะคะ ถึงแม้ว่าแมตช์แรกเราจะพ่ายแพ้ไปนะคะ แล้วก็น้องๆก็กลับขึ้นมาสู้ได้นะคะ เอ่อ เราก็ได้เห็น หลายคนเกิดใหม่ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนภัทรนะคะ แล้วก็ เอ่อ อย่างอิรฟานดอเลาะปังเอง ก็มาเล่นแบ็กซ้าย ซึ่งตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยนะคะ เอ่อ ได้คุยกับคุณเนวินนะคะ ก่อน เอ่อ เมื่อวันนี้นะคะว่า เอ่อ คุณเนวินได้บอกมาก่อนแล้วบอกว่า เอ่อ แป้ง เอ่อ ปังเนี้ยเล่นแบ็กซ้ายมาก่อนที่จะเล่นกลางนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่เนวินด้วยที่ได้พูดโทรศัพท์กัน ขอบคุณคุณรวิด้วยนะคะ ก็คุณรวิเองก็ บอกว่า เฮ้ย วันนี้ ผมว่าจะดีนะ นะ นะคะ ท่านก็โทรมาให้กำลังใจนะ ก็ เหลือแมตช์ที่สำคัญคือกัมพูชาวันที่ สิบสี่ แล้วก็สปป.ลาววันที่ สิบหก ซึ่งเราไม่สามารถประมาทใครได้เลย เนื่องจากว่ากัมพูชาก็อย่างที่เห็นนะคะ เก่งมาก เล่นเร็วมาก ลาวเองก็เก่งมากนะคะ คือตอนนี้สถานการณ์มันคล้ายๆงูกินหางนะ ก็ยังต้องการอีก หก แต้มข้างหน้านะคะ ก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลคนไทยด้วยนะคะ ในแมตช์กัมพูชาก็มีข่าวดีคือโจนาธานก็จะสามารถลงเล่นได้นะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันวิลเลียมก็คิดว่าหายบาดเจ็บน่าจะกลับมาทันลงเล่นในแมตช์กัมพูชาได้เช่นกันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณสตาฟโค้ชนะคะ ที่กลับมาสู้ เพราะเราพูดกันในห้องประชุมว่าแมตช์นี้ต้องเล่นแลกเลือดนะคะ ยังไงก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้ แล้วก็เป็นสามแต้มที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็สง่างาม ขอบคุณแฟนบอลคนไทยที่ให้โอกาสเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ ฝากทีมชาติไทยไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ซีเกมนะคะ ก็ยังเป็นเกมที่ทุกคนสนุกสนานอยู่เช่นเดิม ก็จะพยายามที่สุดนะคะ ให้เข้าไปสู่ semi-final ให้ได้ แล้วก็แน่นอนนะคะ ทุกคนก็คงอยากจะเห็นเราได้เล่น final ยี่สิบสอง เล่นเล่นได้หรือไม่ได้ก็ทุกเกมเป็นเกมที่ยาก แต่ก็เป็นเกมที่เราจะเล่นให้สมศักดิ์ศรีอย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ขอบคุณผู้สื่อข่าวสายกีฬาทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ อันนี้ไม่ได้ชมนะรักจริงๆนะ เดี๋ยวเชิญทานเลี้ยงดีไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ค่อยยังชั่วหน่อยกว่าจะปลดล็อกได้
โอ้ครึ่งแรกโคตรกดดันเลย
โคตรกดดันเหมือนกัน